แกเอาฮาร์ดดิสก์ให้ใคร ฉันไม่จำเป็นต้องบอกแก แต่ฉันต้องรู้
บอกมา แกเอาไปให้ใคร ฉันบอกไม่ได้ บอกมา แกเอาไปมา บอกมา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  บอกมา บอกมา
ฉันบอกก็ได้ อาหวด ฉันเอาไปให้อาหวดเพื่อแลกกับเงินนี่
ไม่จริง
จริง มีวงจรปิดที่ร้านอะไหล่ยืนยัน
ใช่ ป้าฉันเอาไปจริงๆ
เราก็ไม่เข้าใจ ทำไมป้าถึงต้องทำแบบนั้น
เพราะฉะนั้นพวกแกต้องไปถามมาให้ฉัน แล้วเอาฮาร์ดดิสก์มาให้ด้วย
ของไม่ได้อยู่ที่เรา
แล้วอยู่ที่ใคร
แล้วแกคิดว่าควรจะอยู่ที่ใครล่ะ
ไม่ต้องมาเล่นลิ้น แกส่งของไปให้ใคร
บอกแล้วไง ว่าไม่มี
บอกมาว่าแกส่งของไปให้ใคร
ฉันแนะนำให้พวกแกเนี่ยไปสืบเอาเอง
พวกแกมีกันตั้งเจ็ดคน ฉันจะฆ่าทีละคนทีละคน มันก็คงจะตื่นเต้นดีนะ
พวกเราไป ไป
พวกแกไปทางนั้น เฮ้ย
โอ้เร็วสิ ทิปแล้วเนี่ยโอ้โห วัง
จ่าเสียงจ่ารวยอ้อมมาด้านหลัง ข้ากับจ่าบิ๊กจัดการทางนี้เอง
เดี๋ยวคุณ ไปทางนี้ หลบนี่ก่อน คุณเอาปืนมาจากไหน
ก็ที่เดียวกับนายนั่นแหละ
ดาบวัด
เอาไหมล่ะ มาวัดกันไหมล่ะ เฮ้ยนายยิงแบบเนี้ยเปลืองกระสุนเปล่าๆเดี๋ยวฉันยิงให้ดูหลบ
ไกลกว่าเราเยอะ โอ้โห แม่นอย่างกับจับวางเลยคุณ โดนทุกนัด เพดานนะคุณ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ